Cheesecake ช่วงถอดรหัสทายใจสไตล์สตรอเบอรี่สนับสนุนโดยแลคตาซิทีน
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
ถอดรหัสทายใจสไตล์สตรอเบอรี่
จะมาถามกันดีกว่าว่าใครขี้ลืมที่สุด
ไฟ
ให้โหวตให้โหวตให้โหวต
เออเจ๊ว่าเบล
เอ้า ทำไมเบลไม่เห็นยกมือเลยอะคนอื่นเขาดูแสดงตัว เอางี้เดี๋ยวมาถามดีกว่าว่าเบลเนี่ยชอบลืมอะไร
ลืมโทรศัพท์ไว้ในตู้เย็น
ยังไงเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไง
ก็โทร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 แล้วเปิดไปหยิบน้ำวางโทรศัพท์ไว้เอาน้ำขึ้นมาแล้วก็เดินรอบห้อง แล้วก็คิดได้อีกทีว่าโทรศัพท์ไว้ไหน โทรศัพท์ไว้ไหน ในตู้เย็นในตู้เย็นแล้วก็เปิด
ป่านนั้นฟรีดไปแล้ว
เออเฮ้ยเจ๊ก็ลืมเหมือนกันจู
ลืมไหมคะ
เจ๊ลืมใจ
โอ้ยลืมอะไรได้ใครอะจ๊ะ
ไม่มีอะดิ
เอ อที่ถามวันนี้เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับคำถามของเรา
อืม
คำถามของเรามีอยู่ว่าหากวันหนึ่งสาวๆเนี่ยนะเดินไปที่แห่งหนึ่ง แล้วพบกับกระเป๋าเอกสารหล่นอยู่แล้วไม่มีใครอยู่แถวนั้นด้วย สาวๆเนี่ยก็เลยเดินไปเปิดกระเป๋าใบนั้นเพื่อที่จะหาดูว่าเจ้าของเนี่ยเป็นใคร
เฮ้ย
แต่ปรากฏว่า ไปพบกับเงินก้อนใหญ่มากโอ้ เป็นปึกๆนั้นนะเออ
อุ้ยอันนี้นี่มันวัดใจมากวัดใจมาก
หยุด สาวๆจะมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อลาภลอยที่ได้มาอย่างไม่ทันตั้งตัว
คืออันนี้ให้เราเลยนะ
เรามีตัวเลือกอยากรู้หรือเปล่าว่าตัวเลือกเป็นอะไร งั้นไปดูกันที่
และกระสิทธิ์
ข้อหนึ่งเฮ้ยวันนี้นี่โชคดีจังเลยอะแบบว่าได้เงินไงได้เงินอยู่ดีได้เงินข้อสองโอ๊ยไม่ฉันจะทำยังไงดีฉันจะทำยังไงกับเงินอันนี้ดี สามเก็บไว้เอาไปนอนคิดสักคืนดีกว่านะว่าจะเอาเงินไปทำอะไรหรือว่าจะเอาไปคืนเจ้าของดีอะไรอย่างงี้ ข้อสี่ สวรรค์ประทานมาให้เราแน่เลยอ่ะเปิดเปิดเปิดป้ายเปิดป้ายใครเลือกอะไรบ้าง
แล้วชัวร์
ไมค์กับโมโม่ทำไมเลือกข้อหนึ่งจ๊ะ
ก็มันดูแบบโชคดีมากเจอเงินเป็นก้อนไหลพรึบออกมาอย่างเงี้ย
อ่าโมโม่อ่ะโมโม่
ก็ดีใจ เฮ้ยเจอเงินน่ะ
อ๋อ
เงินในกระเป๋าตั้งเยอะแยะ
แบบตาวาวอย่างเงี้ย
อ่ะใครตอบข้อสองใครตอบข้อสองโหเยอะมากนะทำไมตอบข้อสอง
หืมก็มันแบบเจอของหล่นลงมาอย่างนี้เป็นเงินอย่างนี้เราก็ต้องตกใจใช่ไหมแบบเฮ้ย
จะเอาไปทำอะไรดีจะซื้ออะไรดีอย่างนี้เหรอ
ทำไงดี ไม่ใช่
ไหนมาดูซิว่าใครตอบข้อสามบ้าง
อุ้ยไม่มีใครคิดเลย
อุ้ยไม่มี แสดงว่าของเราคิดได้เร็วไงคือคิดปุ๊บเอาหรือไม่เอาเลยใช่ไหมโอเคข้อสี่อะคะ
เออ ว้ายตายแล้วตายแล้ว
อันนี้อันนี้ดูแบบ
แบ่งด้วยนะลูกมา
ทำไมทำไมจูนถึงตอบข้อสี่
ก็เงินนะพี่จูถ้าเป็นพี่จูพี่จูเอาไหมล่ะ
อ่ะน้องพิงค์อะคะน้องพิงค์
จริงเหรอ
เฮ้รับร้อย
ดูของเราดูขาดแคลนนะดูข้อสี่ต่อเรามาดูกันดีกว่าว่าที่เลือกมาที่ถามวันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไร
อืม
และเกี่ยวข้องกับ ปฏิกิริยาที่คุณจะแสดงออกเมื่อมีคนมีเสน่ห์ชวนคุณไปออกเดทเอาเรามาดูข้อที่คนไม่เรื่องก่อนดีกว่า ข้ออะไรนะข้อสามใช่ไหมเก็บไว้แล้วเอาไปนอนคิดสักคืนดีกว่าหมายถึง คุณเป็นคนไม่เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองสักเท่าไหร่เพราะความจริงแล้วคุณตอบตกลงเขาไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
จริงเพราะว่าอาการนอนคิดอะหมายความว่าก้ำกึ่งแล้ว
คน เรามาดูข้อหนึ่งกันดีกว่าหมายถึง
อุ๊ย
คุณจะดีใจอย่างเต็มที่กับสิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามาในครั้งนี้เรียกได้ว่าดีใจจนเหมือนกับว่าโลกใบนี้เนี่ยไม่มีใครดีเท่าคุณอีกแล้ว
ถูกอ่ะ
ก็จริงอ่ะแบบว่า
ก็จริงอ่ะ
ก็แบบตรงเหลือเกินอ่ะตรงป่ะตรงป่ะ
ตรงเหลือเกินตรงตรงมาก
เข้าข้างตัวเองอ่ะ
No
ไม่ก็แบบ
ถ้าเราไม่ดีพอแล้วเขาจะมาชวนออกเดทได้ไหมอ่ะ
ใช่ แบบ
มีสิ่งดีๆผ่านเข้ามาครั้งนี้แบบมันดีอ่ะทิ้งมันดีอ่ะ
ใช่ไหมไมค์
อ่
มันดี
โจ๊โจ๊โจ๊เคยเจอป้าเขามองจากระยะห้าร้อยเมตรแล้วเข้ามาถึงปุ๊บต้องเลยตามเลยอะจ้ะ
า
อ่ะเรามาดูข้อสองกันดีกว่าหมายถึง คุณมักจะลังเลทุกครั้งเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้สุดท้ายคุณมักจะโดนมือดีฉกเอาไปอยู่เสมอเออ พวกแบบว่าลีลาเยอะไงก็เลยโดนแย่งอย่างเงี้ย
ไม่เป็นคนแบบลังเลไงแบบเอ้ยจะไปดีหรือไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงคือตรงอะ แต่ว่าเจ๊ขอบอกนิดนึงแล้วกันว่าถ้าเกิดสำหรับเจ๊มันก็ต้องคิดก่อนเพราะว่าเราเป็นผู้หญิง
ใช่
และถ้าเกิดว่ามีมือดีมาฉกเอาไปเนี่ยไม่เป็นไรจ้ะเพราะของเจ๊เข้ามาเรื่อยๆ
โอ้เดี๋ยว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 คิดนานเหมือนเจ๊แพรเลยไม่มีเลยตอนนี้เห็นไหม
เอาตายละ
ข้อสี่ใครเลือกบ้างคะ โอ้สามคนสวรรค์ต้องประทานมาให้เราแน่เลยหมายถึง แสดงว่าคุณเป็นคนเชื่อเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องโชคชะตา
อื
แต่ความจริงแล้วนั้นคุณคิดว่าเป็นเพราะตัวเองเนี่ยมีค่ามากต่าง
ม
อุ้ยตายตาย
หาก
เหมือนจะดูดีนะ
จริงไหมตรงไหม
ตรง
ตรงยังไงตรงยังไง
อ้าวก็จริงนะที่มันเป็นเรื่องของโชคชะตาแล้วถ้าแบบคนเราเกิดมาคู่กันเงี้ยก็ต้องคู่กันแต่ว่าเราแบบมีค่าเราเลือกได้อะ
อ่ะแล้วจูนกับฝ้ายอ่ะจูนก่อน
ของโจรอะถ้ามีผู้ชายแบบสเปคเรามาชวนเราไปอย่างเงี้ยเราเราเราไม่พลาดเราต้องไปเลย
ตายตายน้องจะเป็นคนอย่างนี้
แน่ใจเหรอ
อะไรอย่างฝ้ายอะไรอย่างฝ้าย
เชื่อเชื่อเรื่องโชคชะตาอะไรอย่างงี้ว่าแบบเออบังเอิญมาเจอกันอะไรอย่างงี้
เจอหรือยังเจอหรือยัง
อ่ะเดี๋ยวก็ไม่
แหมเป็นยังไงจ้าคำถามของจูนวันนี้แม่นหรือเปล่า
แม่
ถ้าอยากพบกับคำถามถูกใจแบบนี้นะคะต้องกลับมาพบกับช่วง
ถอดรหัสทายใจสไตล์สตรอเบอรี่
งั้นตอนนี้นะคะเราไปพบผู้โชคดีที่รับ gift set จากแลคตาซิดทีและเสื้อสวยๆจากทางรายการด้วยค่ะ
และนี่คือรายชื่อ ห้า ผู้โชคดีที่ตอบคำถามจากสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าสาวคนไหนจะลังเลเมื่อมีหนุ่มมาขอออกเดทคำตอบก็คือเบลครับก็ได้รับของขวัญจากทางรายการไปนะจ๊ะคำถามสัปดาห์นี้ถามว่าสาวคนไหนจะทำใจได้ง่ายเมื่อต้องเลิกกับคนรัก ก็หนึ่งพี่ฝ้ายก็สองไม้ก็สามป่านก็สี่มิ้นส่งคำตอบมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตรอเบอร์รี่ชีสเค้ก ที วี สาม ดอท คอม อาจได้เสื้อสวยๆไปใส่กันนะจ๊ะ
เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะวันนี้สนุกไหม
สนุก
แต่แหมช่วงเวลาแห่งความสุขเนี่ยมันมักจะอยู่กับเราไม่ได้นานนะ เสียใจเวลาหมดลงอีกแล้วอ่ะ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะจ๊ะ พวกเราเนี่ยสัญญาเลยนะคะว่าพวกเราเนี่ยจะนำความสนุกสดใสมาฝากเพื่อนๆกันแน่นอนในสัปดาห์หน้า
ใช่แล้วค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปพูดคุยกับพวกเราได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตรอเบอร์รี่ชีสเค้ก ทีวี สาม ดอท คอม
หรือทาง Facebook นะคะ พิมพ์คำว่า Strawberry Cheesecake ก็สามารถเข้าไปคุยกับพวกเราได้แล้ว
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก อี เอส พี Forever ยี่สิบเอ็ด
Dancing Riot และ I Love No Name ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์
เวลา เก้าโมงถึง สิบ โมง
ทางเพทีวีสีช่อง สาม
กับรายการ Strawberry Cheesecake สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
ได้ไหมที่ฉันเป็นฉัน ลองค้นหาความฝันด้วยความมั่นใจ ได้ไหม เข้ามาในโลกของฉัน